โอ้ย
เอา เอา
เรียบร้อย
เอา ไผสิตัวใหญ่ เอา 13 12 ชัดๆ ทั้งสองพี่น้อง ติดทั้งพ่อทั้งลูกพี่น้อง สวัสดีครับ บ่าวบรรณ์ บ้านท่งพี่น้อง มื้อนี้มาพี่พาน้องว่ามาในห้วย เอาในอ่างเด้อพี่น้องเด้อ หน้าอ่างเนาะ มาเบิ่งพ่อกับลูกมันแข่งกันตกปลาพี่น้อง ถืกแล้วบ่นั่น ถืกตัวนั่น
โอ้ย นำไปสองเลยทุน ตายแล้วกูเฮ็ดจังไดวะ แซงไปสองแล้วเว้ย โอ้ย ขาดแล้ว มันติดสองนี่แล้ว กอมันสิแซงขาด เรียบร้อย อยู่บ่
อยู่บ่ โทษทั้งเลย 8-6 แล้วแม่นบ่
ขึ้นมาแบบไหนเรียบร้อย บ่เปิด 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 โอ้ย ตัวเดียว มันตัวปลาเนาะ แต้มเดียวทันแล้ว เหลือแต้มเดียว
มันเขาสิแซงไปหลายบ่อน
ใส่สองอีกแล้วมั้ง กูว่านี่โกงอยู่วะ มึงไง
กระเบ็ดมันโกงอยู่สั่นนี่นั่น ตัวใหญ่ตัวนี้
เอาละเว้ย สอง สองคือเก่าแล้ว เออ สองคือเก่าแล้ว แซงสองคือเก่าแล้ว แม่งเฮ็ดจังไดวะ จึงแซงได้วะ สองให้ตีเสมอก่อน
เออ
โอ้ย สองอยู่เลย กูด้วย สองเลย
สองแม่
เสมอเลย สองเสมอเลย
ตัวเดียว ตัวเดียว
โอ้ย
มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วติ มันกินเหยื่อหลายบ่ ทางมันก็ได้นะ
ตัวเดียว ตัวเดียว
คันอุ้ยนี่บ่ได้แยกไปเด้อ <laughs> แสดงว่าถืก โอ้ ขยันปั่นเหยื่ออีหลีอะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> เป็นยิ้มๆ เป็นยิ้มๆ เป็นยิ้มๆ
ตีเสมอได้บ่วะ ตีเสมอได้บ่ ตีเสมอวะ ตีเสมอวะนี่ เรียบร้อย
เรียบร้อย ตีเสมอ
เสมอแล้ว เสมอแล้ว
วันนี้สิแซงได้แม่นบ่หั่นนี่ มองอยู่ มองอยู่ เป็นได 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 แซงแล้ว โอ้ย มึงคันเบ็ดพี่น้อง มึงคันเบ็ด สองโตพี่น้อง แน่ อ๋อ หลุดอีหยังคักเร็วแท้ โอ้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ นั่นละ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอ้
นำไปตัวนึงเลย
แซงของใหญ่เลยอะ อยู่บ่
ของแบบนี้ ตีเสมอแล้ว ตีเสมอแล้ว
โอ้ เล็ดเล็ดมาเลยนะ เอ้า น้อยก็น่าเป็นโตคือเก่าน่ะ
เอา
เสมอกัน 8-8 แล้วพี่น้อง แซงไปแล้ว แซงไปแล้ว เอา
บ่ได้ โอ้
โอ้ย
ตาย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย
ตัวเดียวนั่นล่ะ
บ่มีแฮงไง
เอา 9-8 แล้ว
กูได้ปลดเบ็ดอีกแล้วเนาะ มานี่เนาะ ไปไกลเลยเว้ย ไกลเลยเว้ย ไกลเลยเว้ย
โอ้ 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 ดิ้นมาแต่ไกลเลย พุ้น พุ้น พุ้น
อย่าว่าสองตัวเด้อ
ตัวเดียว ตัวเดียว แต่ว่างาม
สองตัวแล้วพี่น้อง สองตัวแล้ว
เป็นยิ้มๆ เป็นยิ้มๆ พี่น้อง ทางนั้น เอา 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 หนึ่ง
สองเว้ย
เอ้ย ตัวเดียว
สอง
11-9 11-9 แล้ว
สองคือเก่า
เออ มีกรรมการอยู่ดอกยืนนี่นะ เบิ่งอาการก่อนไหม โอ้ โอ้
ตายแล้ว ไปไกลเลยเด้อ
12 เด้อนี่ มาตัวนี้ก็ 12 เด้อนี่ เนี่ย โอ้ย
เรียบร้อย ว่าแตะเลย
หลุดพี่น้อง หลุด เอา เอา บุย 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 เอา
กูไว้ก่อน กูไว้ก่อน ตัวเดียวนั่นละ โอ้ สองเราก็เดี๋ยวเห็นตัวผิดแน่นอน
บ่หลุด บ่หลุด บ่หลุด
นำไปตัวหนึ่ง นำไปตัวหนึ่ง
แฮงฟ้าวแฮงของมันทั้งนั้น
โอ้แล้ว บักจ้อยออกแล้ว มันไอ้นั่นลงหัน
เร็วดีพี่น้อง
เรียบร้อย เรียบร้อย
ว่าแต่ดึกลงไปพี่น้อง
โอ้ย สองเลยแม่ แซงเนี่ย สองเนี่ย แซงเนี่ย สองเนี่ย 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 ยันสอง
ตัวเดียว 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 ตัวเดียว
เออ เอา เสมอแล้ว เสมอแล้ว
เบิ่งพี่น้อง ดึกไปคราวเดียว โอ้ เป็นไหนคือเป็นยิ้ม
ๆ ได้แซงแล้ว บ่ได้ บ่ได้ บ่ติด บ่ติด แซงแล้ว แซงแล้ว
โอ้ย น้อยหลายจนบ่ฮู้ว่าปลาติดบ่ติดหั่นนี่ เอา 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 ไผสิตัวใหญ่ เอา 13-12 ชัดๆ ทั้งสองพี่น้อง ติดทั้งพ่อทั้งลูกพี่น้อง
14-13 เอา
เอา
ซ้ำเลย
นำตัวหนึ่ง ตัวนี้พยาน เอ้า ตึกลงไปบางหนึ่งนี่พี่น้อง
เรียบร้อย เรียบร้อย นำสองแน่นอน
10 โอ้ ตัวงามตัวนี้ ตัวงามตัวนี้ 15 13 แล้วเด้อ
โอ้ย
แม่นบ่ หนีไปแม่นบ่ หนีไปแม่นบ่นั่น
หนี หนีแน่นอน หนีแน่นอน หลุดบ่ล่ะ หลุดบ่ อย่าหลุดเด้อ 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 ห้ามหลุด ห้ามหลุด
บ่หลุด บ่หลุด
บ่หลุด บ่หลุด เออ เอา แซงหนึ่งเว้ย
แม่ โอ้ย อีกแล้ว คันบ่ฮู้ก็ฮู้ เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ โอ้ย ตีกัน ตีบ่ได้อยู่ โอ้ย ตีไกลบ่ได้เลยว่ะ
เสมอแล้ว เต้นดุ้งๆ มาเลยพี่น้อง เอ้า ท่อตะกร้อพอดี <laughs> สองเลยพี่น้อง สองตัว สองตัวพี่น้อง ห่วย เอานี่แข่งกันเลยตัว หน้าดินแข่งกันเลยตัว ถือว่าละ อ้าว ดึงของตามาม่วน <laughs> ไม่ถูกปลา อยู่ โอ้โห โอ้โห สอง พี่น้อง สอง โอ้ ตัวงาม
ให้ดูครับ โอ้
สอง สอง มันติดอีหยังมันขึ้น โอ้ย ติดเหงือก
สมศักดิ์ศรีติดท้อง
บ่ ติดท้อง แล่นมันยังได้จะมาให้เบ็ดเกาะหั่นนี่ ปลายังมักตอแท้นั่น มันเห็นตอแล่นใส่เลยนั่น เจิด เจิด เจิดหนีไปใส่ตอเลยติ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ